จิตเป็นตัวยืนรง ในเรื่องความ เกิดแก่เจ็บตาย นี่เป็นหลักความจริง 100% โดยอาศัยเชื้อ เพื่อเพาะให้เกิดที่นั่นเพาะให้เกิดที่นี่ ตามหลักธรรมท่านว่าอวิชชาปัจจยาสังขารา อยู่ตรงนั้นล่ะแต่แขนงออกไปจากนั้น ท่านเรียงลำดับลำดาไปผู้ที่จะปฏิบัติเรียงลำดับลำดาไปทางท่านนั้น เหลวทั้งเพ เหมือนตัดต้นไม้ จะโค่นต้นไม้นั้นให้ตายเราจะไปจะ ตัดใบนั้นตัดใบนี้กิ่งนั่นก้านนี้10 ปีก็ไม่ล้มไม้ต้นหนึ่ง โค่นเข้าไปรากฝอยรากแก้วของมัน ถอนพรวดขึ้นมาตรงนั้นมันตายไปหมด วิชาตัวเดียวเท่านั้น ที่แนบสนิทกับจิต ทำให้ใช้ทางด้าน จิตภาวนาอย่างไรก็ ไม่ พบความจริงของมันที่เป็นต้นเหตุพาให้เกิด และพาไม่ให้เกิด พระพุทธเจ้า ทรงพ้นอยู่ถึง6 ปีโดยไม่มีใครสั่งสอนเลย ความลำบากลำบนจึง มีมากสำหรับพระองค์เอง พวกเราทั้งหลาย มีครูมีอาจารย์มีตำรับตำราแนะนำสั่งสอนไว้แล้ว เพียงจะพยายามปฏิบัติให้เป็นไปตาม หลักธรรมที่ถูกต้องดีงามอันเป็นการถอดถอนกิเลสไปด้วยข้อปฏิบัตินั้นก็ยังทำไม่ได้ จะเรียกว่าเราเหลวไหลขนาดไหน หลักใหญ่อยู่กับความมุ่งมั่นเป็นสำคัญแห่งการปฏิบัติ แต่ความมุ่งมั่นมีมาก ความอุตสาห์พยายามก็มาตามกัน จากนั้นครูอาจารย์ก็เป็นผู้สนับสนุน ส่งเสริมในอุบายวิธีการต่างๆ ในเวลาปฏิบัติ หากเกิดความรู้ความเห็นขึ้นมาอย่างใด ตนเองไม่เข้าใจเพราะทางไม่เคยเดิน เราก็ถามครูถามอาจารย์หรือเวลาท่านแสดงธรรม ไปก็ไปสัมผัสกับความรู้ของเรา ความเป็นของเราเข้า ก็เข้าใจไปในขณะที่ฟังเทศนั้นๆ นี่เป็นความสะดวกมากถ้าเทียบ พระพุทธเจ้ากับพวกเราแล้ว ครั้งพุทธกาลท่านบรรลุธรรมจำนวนมากมาย ท่านก็กล่าวไว้ใน บุคคลสี่ประเภท นั่นเป็นประเภทอุคติตันยู วิปจิตัญญู ที่สามารถจะรู้ได้อย่างรวดเร็ว และรองลำดับกันลงมา จากนั้นมาก็เป็นเนยยะ พอลากพอจูงกันไปได้ หลายครั้งหลายหนก็ ผ่านไปได้ ส่วนปทะปรมะนั้นรู้สึกจะมารวมอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้ซะมากแล้วเวลานี้ พูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรม รู้สึกจะแสลงหูแสลงใจ เป็นลักษณะ ที่ ผู้ฟัง ทั้งหลาย นั่นมักจะเป็นเรื่องหมั่นไส้อันเป็นเรื่อง กิเลสล้วนๆขึ้นมา เยาะเย้ยธรรม ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นของประเสริฐ เพราะตัว ต่ำช้าเร็วทรามถึงขนาดเย้ยธรรมะได้ แล้วก็เรียกว่า เลวที่สุดละมนุษย์เรา เพราะธรรมะนี้ทำให้เป็น ทำคนให้เป็นคนดี ไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงขั้นดีเลิศมาแต่กาลไหนๆธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเสื่อมเสีย และชิบหายวายป่วงไปแม้แต่น้อยเลย นอกจากเป็นเครื่องส่งเสริม คนให้เป็นคนดี โดยลำดับ ไม่ว่าเพศใดวัยใดเท่านั้น จึงไม่หาทางต้องติไม่ได้บรรดาธรรมทั้งหลาย คำที่ว่าศาสนาเสื่อมก็หมายถึงจิตใจของมนุษย์เสื่อมทรามลงไปจากอรรถจากธรรม ไม่เคารพยำเกรงไม่เชื่อถือ ในความจริงทั้งหลายซึ่งมีอยู่ ประจำโลกธาตุนี้ เช่นบาปบุญ นรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานเหล่านี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่กับสัตว์กับบุคคล กับโลกธาตุนี้ แต่เมื่อ อวัยวะที่ สำคัญซึ่งจะรับทราบ กับสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มัน หนวกมันบอดไปเสีย แปดทิศแปดด้านแล้วจึงกลายเป็นปทะปรมะ หาความรู้หาความจริงไม่เจอสำหรับใจดวงนั้น ท่านจึงเรียกว่าปทะปรมะคือมืดแปดทิศแปดด้านทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน ทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหวอยู่ด้วยความมืดบอด เพราะอำนาจของกิเลสตัณหาอาสวะมันครอบงำ จนหาทางไปไม่ได้ เมื่อหาทางไปไม่ได้แล้วก็มีแต่หาทางทำลายตนเอง ไปโดยลำดับด้วยความรู้ความเห็นด้วยวาทะ กิริยาต่างๆที่แสดงออกให้ขัดต่ออรรถต่อธรรมซึ่งเป็นการลบล้างทำลายธรรมอันเป็นการ ลบล้างและทำลายตนเองโดยไม่รู้สึกตัว นี่โลกกำลังหมุนเข้ามาในจุดนี้เวลานี้ ฉะนั้นเราก็เป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในท่ามกลางแห่งโลกนี้ ที่กล่าวมานี้ไม่ใช่ของดี เป็นอยู่กับจิตดวงใดจิตดวงนั้นก็เหมือนกับว่า คนกำไข้กำลังจะตาย จะเอาเข้าหีบเข้าโลงอยู่แล้ว ถ้ามาเป็นกับเราจะเป็นยังไงโรคประเภทนั้นไม่ใช่ของดี โรคที่ควรจะหายด้วยยา โรคที่ พร้อมที่จะหายด้วยยา ก็มีอยู่ เราจะจัดเข้าในโรคประเภทไหน ยาคือธรรมโอสถของพระพุทธเจ้าก็มี หมอคือผู้นำยามาแนะนำสั่งสอนให้แก่ครูแก่อาจารย์ก็ยังมี เราเชื่อกิเลสตัณหาก็เชื่อมาเป็นเวลานาน ได้รับผลประโยชน์อย่างใดหรือไม่ควรจะบวกลบคูณหารกันระหว่าง กิเลสกับธรรมซึ่งอยู่ในหัวใจดวงเดียวของเรานี้ ด้วยดีแล้วรีบเร่งขวนขวาย ไปในแนวที่ตนเห็นว่าถูกต้องแม่นยำแล้วด้วยความอุตสาห์พยายาม นี่เป็นหลักที่ถูกต้อง เรียกว่าเป็นนัยยะเป็นผู้พอฉุดพอลากไปได้ อาศัยโอวาทคำสั่งสอนและครูบาอาจารย์คอยแนะนำตักเตือนเจ้าของก็ฉุดก็ลากเจ้าของด้วยความภาคเพียรจากอุบายที่ได้รับการ อบรมมาแล้วจากครูจากอาจารย์ กิเลสย่อมจะค่อยเหือดแห้งไปโดยลำดับ ผู้นั้นก็จะมีสง่าราศีขึ้นภายในจิตใจ เนี่ยหลักของการปฏิบัติศาสนา สำคัญอยู่ที่ใจถ้าลงได้มืดบอดแล้วไม่ยอมสัมผัสสัมพันธ์ไม่ยอมรับ อะไรทั้งนั้นนอกจากจะเปิดทางรับความมืดบอดให้หนักเข้าไปทำลายตัวเองโดยลำดับจน แหลกเหลวไปเลย เท่านั้นไม่มีความดีใดๆ แม้น้อยที่จะแทรกเข้าไปถึงจิตใจตรงนั้นได้ อันจึงเรียกว่าปะทะปรมะ ถ้าเป็นโรคก็ประเภทที่เข้าห้อง ICU คอยแต่ลมหายใจอยู่เท่านั้น แต่เตรียมหีบเตรียมโลงก็เตรียมได้แล้ว ยังไงก็ไปไม่รอด นี่คนประเภทนี้แม้จะมีชีวิตอยู่สัก100 ปี1,000 ปี มันก็เป็นประเภท ICU หาความดีจะซึมซาบเข้าภายในจิตใจพอจะเป็นสาระพยุงจิตใจเพื่อสืบต่อพบอันดีงามใน การข้างหน้าไม่มีเลยมีแต่ความเหยียบย่ำทำลายตนให้ล่มจมลงไปสู่ความทุกข์ความลำบากความทรมาน ชิบหายป่นปี้ไม่มีชิ้นดีตลอดไปสำหรับจิตดวงนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะรื้อฟื้น ตนเองให้ขึ้นจากลม ซึ่งก็มีอยู่แล้วภายในจิตใจแม้จะไม่ถึงขั้น ประเภทที่พาเราให้ล่มจมก็ตามแต่ไม่ใช่ของดีแล้วฉุดลากตนขึ้นจากหลุมลึกเหล่านี้ ให้โผล่ตัวขึ้นมาสู่อรรถสู่ธรรม ให้เคารพคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้มีความจริงใจภายในใจ ทำอะไรให้มีความจริงใจมีความจดจ่อมีสติมีปัญญา คอยสอดส่องมองดูควบคุมงานของตนที่ทำงานอะไรก็ตามเราได้เคยพูดหลายครั้งหลายหนแล้วไม่มีงานใดที่จะถึง ฟ้าดินถล่ม เหมือนกับงาน ฆ่ากิเลส รบกับกิเลสนี่เป็นงานที่หนักหนามากทีเดียว พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ก็ปรากฏว่าโลกธาตุไหวนะ จะว่ายังไง ล่ำลือมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ก็เพราะงานชิ้นเอกของพระองค์สำเร็จลุล่วงลงไป กิเลสหมอบราบไม่มี กิเลสประเภทใดเหลืออยู่ภายในพระทัยแล้วก็ แสดงความอัศจรรย์ขึ้น ในไตรโลกธาตุดังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านแสดง ไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ในบรรดาความเคลื่อนไหวของเรา ให้เป็นอาการแห่ง นักต่อสู้อยู่เสมออย่าให้เป็นความท้อแท้อ่อนแอ คิดสงสัยหรือลังเลไปต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสหลอกเราทั้งหมด ความจริงก็คือธรรม มีอยู่แล้ว ศาสนธรรมคำสอนฝ่ายเหตุ ที่ ชี้แจงที่ชี้ช่องบอกทางเราก็มีอยู่แล้ว ผล ที่จะพึงได้รับเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งวิมุตติหลุดพ้นท่านก็แสดงไว้แล้วโดยถูกต้องในหลักแห่งสวากขาตธรรมไม่เคลื่อนคลาดไปจากนี้เลย เราผู้ปฏิบัติ เหมือนกับว่าล้างมือเปิด เท่านั้นก็ยังจะถือลำบากลำบนแล้วเราจะ มีทางได้มรรคผลนิพพานที่ไหน เป็นไปไม่ได้ เคลื่อนออกท่าใดก็มีแต่ท่ากิเลสลุมล้อมมีแต่ท่ากิเลสบังคับบัญชาเหมือนผู้ต้องหา ไม่มีธรรมมีสติปัญญาเป็นต้นตามคุ้มครองเลยนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคนที่หมดคุณค่าพระที่หมดราคาเกินไป ไม่สมควรแก่ฐานะของเราเพศของเราที่เป็นนักบวชนี่เลย จึงขอให้พากันพิจารณาให้มาก การแนะนำสั่งสอนทุกแง่ทุกมุมเรื่อยมาตั้งแต่เริ่มรับหมู่เพื่อนผมได้ทุ่มเทลงเต็มความสามารถทุกด้านทุกมุมไม่ว่าฝ่ายเหตุฝ่ายผล ทั้งต้นทั้งปลายแสดงอย่างเต็มเหตุเต็มผลเต็มอรรถเต็มธรรมเต็มสติกำลังความสามารถทุกแง่ทุกมุม เรียกว่าเปิดเผยเต็มที่ไม่มีการปิดบังลี้ลับแม้แต่น้อยไว้เลย กรุณา เห็นใจ ผู้อบรมสั่งสอนด้วยใจจริงๆใจจดจ่อกับหมู่เพื่อน ไม่อยากจะให้ถูก จองจำอยู่ตลอดเวลาด้วยกิเลสประเภทต่างๆซึ่งพอที่จะดิ้นให้หลุดให้หลุด ไปได้เอาตัวรอดไปได้ด้วยข้อปฏิบัติ มันก็จึงไม่อยากให้นอนใจ การทำอะไร ขอให้มีสติ สตินี้เป็นสำคัญมากทีเดียวในวงงานทั้งหลายไม่ว่าภายนอกภายใน ขาดสติแล้ว แสดงความผิดพลาดขึ้นมามากน้อยตามความขาดสตินั่นแหละ ปัญญาคือความละเอียดสุขุมที่จะรอบคอบในงานของตน ทั้งภายนอกภายในทั้งสองอย่างนี้ควรนำมาใช้อยู่เสมอ อย่าได้ปล่อยวางและอย่าถือว่าไม่สำคัญ งานชิ้นเอกจะลุล่วงไปได้จะพ้นจากสติปัญญานี้ซึ่งได้รับการอบรมให้มีกำลังขึ้นโดยลำดับจนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาฟาดฟันหันแหลกกิเลสอย่างละเอียด ให้มุดมอดไปจากจิตใจโดยไม่เหลือก็คือสติปัญญาประเภทเหล่านี้แหละ ไม่ใช่มาจากที่ไหนเพราะฉะนั้นจึงเห็นสำคัญเรื่องสติปัญญา เราได้ปฏิบัติมาแล้วเต็มสติกำลังความสามารถจึงไม่มองเห็นอันใด ธรรมใดที่จะยิ่งไปกว่าสติปัญญา สติปัญญาบรรดาธรรมฝ่ายเหตุเป็นเครื่องแก้ ความเพียรเป็นเครื่องสนับสนุน อดต้องอดต้องทนเพศนี้เป็นเพศที่อดทนพระพุทธเจ้าพาอดพาทนมาแล้วจนได้ผล เพียรก็ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า จนได้ผลมาแล้วเช่นเดียวกัน คำว่าสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราก็ไม่ปรากฏว่าองค์ไหนที่ล้างมือเปิด มีแต่แทบล้มแทบตายมาด้วยกันทั้งนั้น นั่นแหละการฆ่ากิเลสจึงเป็นสิ่งที่ฆ่ายากเหนียวแน่น เหมือนหนึ่งนิทานจะเป็นปรัมปรา ก็ตามว่า ฆ่ายักษ์นี่ มันฆ่ายากนะก็ว่า ยักษ์ก็หมายถึงปาปธรรมนั่นเอง พวกกิเลสมารนี่เอง การฆ่าก็หมายถึงฝ่ายธรรมเครื่องมือความเพียร ออกไปจากธรรม ระหว่างธรรมกับกิเลสนั้นเป็นข้าศึกกันมาแต่กาลไหนๆผู้ต่อสู้กับกิเลสจึงเหมือนกันกับรบกับยักษ์ ยักษ์กินคน กินทั้งโลกธาตุนี่แหละกลืน ลงไปแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดบังคับให้ โลภให้โกรธให้หลงให้เป็นไปในแง่ต่างๆไม่น่าดู แบบสัตว์เดรัจฉานมันก็พาให้เป็นมันมีอยู่ทุก หัวใจของสัตว์เรื่องยักษ์ตัวนี้ เพราะฉะนั้น เราที่รู้ภาษีภาษากับเรื่อง กิเลสประเภทเหล่านี้พอสมควรแล้วจึงไม่ควรที่จะให้มัน มา นอนขับกล่อมบำรุงบำเรออยู่ภายในจิตใจอย่างเพลิดเพลิน ต่อสู้มันด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรอย่าได้ลดละ เราจะเห็นแดนแห่งความพ้นทุกข์ ไปโดยลำดับ นับแต่ความสง่าผ่าเผยองอาจกระหาญของจิตความ ผ่องใสไปเป็นลำดับลำดาเปลี่ยนสภาพไป ตามภูมิอรรถภูมิธรรมเพราะเหล่านี้เป็นอาการ จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นจึงหาความเปลี่ยนแปลงใดๆอีกไม่ได้บรรดาอาการของจิต ไม่มีใน วิมุตติจิตนั้น อาการก็เป็นถึงอาการของขันธ์เฉยๆอาการที่จะเปลี่ยนแปลงให้มีเศร้า มีใส มีเปลี่ยนสภาพไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีกนั้นไม่มีเมื่อถึงขั้น จิตที่เต็มภูมิของจิตล้วนๆแล้วเป็นอย่างนั้น เหมือนกับน้ำ โดยหลักธรรมชาติของน้ำนี่ไม่มีสีมองดูไม่มี หากจะทราบว่าสีแดงสีขาวสีอะไรก็ตามต้องพาดพิงกับสิ่งต่างๆเช่น พาดพิงกับใบไม้ก็กลายเป็นสีเขียวพาดพิงกับสิ่งขาวก็กลายเป็นขาวเช่นเราเทส่วนใส่ในแก้วแก้วเป็นประเภทใดสีใด น้ำก็กลายเป็นสีนั้นขึ้นมา ในจิตที่บริสุทธิ์จริงๆแล้วจึงไม่ปรากฏ สีสันวรรณะใดๆทั้งสิ้นเหลือแต่ความรู้ล้วนๆอันเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์พูดไม่ถูก แต่รู้อยู่อย่างจังๆภายในจิตใจหาสงสัยไม่ได้ก็คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นแหละ การสู้กับกิเลสให้พึงพากันทราบเอาไว้เสมอ อย่าต่อสู้ด้วยความท้อถอยอ่อนแอไม่ใช่ทางที่จะชนะกิเลสได้ ต้องห้ามหันกันเข้าไป อย่าสงสัยว่าโลกนี้ ในสถานที่ใดสิ่งใดที่จะพาให้มีความสุขความเจริญสิ่งใดที่จะพาให้เราเลิศให้ประเสริฐมีความสุขความสบายจีรังถาวรนี้แต่เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเต็มตัวของมันเมื่อมาเกี่ยวข้องกับเราเราก็กลายเป็นตัวอนิจจังทุกขังอนัตตาพัวพันไปกับสิ่งนั้น จึงล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการ สั่งสมทุกข์ขึ้นมาแก่ตนทั้งนั้นแม้สิ่งนั้นเขาจะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามสภาพของเขาเขาก็ได้รับผลคือความทุกข์ความทรมานเหมือนอนิจจังทุกขังอนัตตาซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราที่ไปเกี่ยวข้องผูกพันกับสิ่งเหล่านั้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ จึงพากันกำจัดภายในจิตใจเอาให้เห็นพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์เอกแท้ๆไม่มีใครเทียมสองแล้วในโลกธาตุนี้ธรรมที่แสดงออกก็เป็นธรรมที่เต็มอรรถเต็มธรรมเต็ม ภูมิเต็มฐานตั้งแต่ต้นจนอวสานสูงสุดคือวิมุตตินิพพาน ไม่มีใครเสมอ นี่แหละเป็นจุดที่จะให้ความสมหวังแก่พวกเราคือจุดนี้ นอกนั้นเราไม่ได้ประมาทเราพูดตามหลักความจริงของธรรมว่าหาที่เกาะที่ยึดไม่ได้มีแต่สิ่งที่จะพังทลายไปด้วยกันทั้งนั้น ภูเขาทั้งลูกก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจะไม่พังทลายได้อย่างไร ดินฟ้าอากาศวัตถุสิ่งของเงินทองไม่ว่าอันใด อยู่ในใต้อำนาจของอนิจจังทุกขังอนัตตาต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอและพังทลายไปได้เช่นเดียวกันหมด หาที่เกาะที่ยึดพอเป็นที่ไว้วางใจมีความร่มเย็นภายในจิตใจไม่ได้ชั่วจีรังถาวรอะไรเลย เหมือนธรรม แต่ธรรมนี้เวลานี้มีกิเลสเป็นเจ้าของภายในจิตใจดวงเดียวนี้ ซึ่งจะเป็นธรรมทั้งดวงก็คือจิตดวงนี้ แต่เวลานี้มีแต่กิเลสมันครอบเป็นเจ้าของไว้รอบด้าน พอจะเดินจงกรมนี่มันก็ถูกมันเตะออกจากทางจงกรมจะนั่งสมาธิก็ถูกมันเตะลงไปใส่หมอน จะอยู่ในท่าใดก็ถูกมันเตะให้ เผลอให้ทะเลถลายไปเสียจนได้ล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสมันฉุดมันลากออกไปให้คิด ให้อ่าน ไปในทางของกิเลสไม่ใช่ทางของธรรมนี่ให้เราทราบว่ากิเลสมันแหลมคมอย่างนี้ ถ้าไม่ทราบแง่ของกิเลสเหล่านี้แล้วเราจะไม่รู้วิธีปฏิบัติต่อมันกำจัดมันไปได้ด้วยความมีสติระมัดระวังของเรานี่แหละ คืออุบายที่ วิธีการอันหนึ่งที่จะทราบปลมายาของกิเลสและปัญญา ที่จะสอดส่องมอง ทะลุเรื่องกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจ ราคะเกิดขึ้นมันทำให้คนดิ้นรนกระวายโกนกระวายสัตว์ตัวใดก็ตามเมื่อราคะกำเริบ มันดิ้นรนโกนกระวายกวัดแกว่งอยู่ไม่ได้ทั้งตัวผู้ตัวเมียทั้งเพศหญิงเพศชายมนุษย์และสัตว์เป็นเหมือนกัน ถ้าอยู่เฉยๆเช่นอย่างเราหลับสนิท ราคะก็ไม่มีก็ไม่แสดงตัว โทสะก็ไม่แสดงตัวความโลภก็ไม่แสดงตัว โมหะก็ไม่แสดงตัว เวลานั้น สัตว์ทั้งหลายมีความสุข เต็มที่ก็คือเวลาหลับสนิทเท่านั้น นอกจากนั้นหาความสุขไม่ได้เลย เพราะสิ่งเหล่านี้เองออกเพ่นพ่านทำงานของตัวเอง ให้เราเห็นอย่างนี้ถ้ายังมองไม่เห็นที่ไหนให้ เอาเวลาหลับสนิทมาเทียบกับเวลาตื่นขึ้นมานี้ ตื่นขึ้นมามีแต่กิเลสมันฉุดมันลากดีมันก็พอใจชั่วมันก็พอใจ อะไรๆมันพอใจมันติดไปหมดเพราะกิเลสพาให้ติดตัวเราเองไม่อยากติดไม่อยากพอใจแต่เช่นอย่างเขาร้องไห้มันยังพอใจร้องไห้ ความร้องไห้เป็นของดีหรือความทุกข์เป็นของดีหรือทำไมมันทุกข์แล้วมันพอใจ นั่นพิจารณาสิมันแหลมคมขนาดไหนกิเลสมาเห็นตัวของมันแหละ เห็นแต่หุ่น ที่มันเชิดออกมา เป็นกิริยาท่าทางต่างๆแสดงความโลภแสดงความโกรธแสดงความหลงออกมาด้วยอำนาจของกิเลสที่มันอยู่ฉากหลังไม่ให้เห็นตัวแหละเห็นแต่ความหยาบโลนของผู้นั้นแหละแสดงอยู่อย่างนั้น นี่แหละมันแหลมคมอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ความเพียรพยายามเอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเราสละชีวิตแล้วเพื่อศาสนธรรม ซึ่งจะ ยังตนให้พ้นจากทุกข์ไม่มีการล่มจมการประกอบความภาคเพียรไม่ว่าจะวิธีการใดอิริยาบถใด เป็นสิ่งที่จะปลดเปลื้องกิเลสอาสวะทั้งนั้นถ้าดำเนินตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จะไม่เป็นอย่างอื่น เนี่ยที่กล่าวว่ายักษ์ ต่อสู้กัน ที่ท่านว่าไว้ในนิทาน ยักษ์ จะเป็นปรำ ปราหรือว่าเป็น เรื่องจริงก็ตามให้เราพึงเทียบเขาว่า ระหว่างกิเลสกับธรรม กิเลสต้องมีเล่ห์เหลี่ยมแหลมคมมาก ถ้าเราเป็นฝ่ายธรรม หากเครื่องมือไม่เพียงพอมันต้องแพ้มันจนได้แพ้มันจนได้มันฆ่าเอาตาย ตายจากเพศตายจากมรรคผลนิพพานตายจากความมุ่งมั่นของตนที่จะพึงได้พึงถึง ตายหลายประเภท เพราะสู้กิเลสไม่ได้ถูกมันปราบปรามเอาเรียบไปเลย ราบไปเลย นี่เราไม่ต้องการอย่างนั้นจึงต้องตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้ กับกิเลสซึ่งเป็น ผู้ก่อกองทุกข์ไว้ภายในจิตใจของเราไม่มีการบกพร่องมีอยู่ตลอดเวลาเรื่องความทุกข์ของใจเมื่อสมุทัยยังมีอยู่ภายในใจแล้วจะต้องผลิตอยู่ตลอดไปมีมากมีน้อย ละเอียดขนาดไหนมันก็ผลิตของมันขึ้นมาในเรื่องความทุกข์ที่จะเป็นเงาตามตัว แยกไม่ออก ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่ต้อง แก้ไขแยกแยะฆ่าตัวเหตุคือสมุทัย คำว่ากามตัณหากามก็คือความใคร่ความชอบใจชอบใจสิ่งใดมันก็เป็นเรียกว่ากามะกามะแปลว่าความใคร่ความชอบใจ วัตถุสิ่งของเงินทอง นามธรรมก็ตามรูปธรรมก็ตามมันเป็นเรื่อง กามกิเลสทั้งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวล ที่เราจะต้อง แก้ไขถอดถอนด้วยอุบายวิธีการของเราอันแยบคายเช่นเดียวกันไม่เช่นนั้นไม่ทันกิเลส นั่งภาวนาก็ให้มีสติตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติอยู่เฉพาะหน้าที่ของ